สวัสดีค่ะ หลังจากแม่น้องคำแพงได้นำเสนอแนวทางลาววันนี้ไปให้ FC ทั้งช่องหลายสำนักหลายอาจารย์ทั้งสองคลิปด้วยกันนะคะ ไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ของวันที่ 26 ธันวาคม 2568 นะคะ แม่น้องคำแพงจะพา FC ทั้งช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอยแยกฮานอยรวมของทุกสำนักที่ให้แนวทางช่องน้องคำแพง Channel มานะคะ ให้เบิ่งคลิปนี้ให้จบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้ามักถ้าชอบนะคะ เนาะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับเด้อจ้ะ เมื่อวานนี้แม่น้องคำแพงว่าจะลงคลิปแหละ แต่ว่าแม่เนาะ แม่มาชวนไปเยี่ยมย่ากองอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเพิ่นอาการหนัก ก็เลยออกไปนำกันตั้งแต่เช้าจนบ่าย 2 บ่าย 3 จึงกลับมาฮอดเฮือนนะคะ FC เพราะว่าไปดูแลเพิ่นเนาะ เปลี่ยนหลาน หลานเข้าเฝ้าอยู่ ก็เลยเปลี่ยนกันเนาะ แม่กับเพิ่นก็ไปตรวจฟันเพิ่นพร้อมจั่งซี้นะ มาค่ะ เฮามาเบิ่งฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ข้างบนออก 412 ข้างล่างออก 40 ผลของฮานอยปกติข้างบนออก 199 ข้างล่างออก 79 แล้วก็ฮานอย VIP ข้างบน 070 ข้างล่าง 49 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้เข้านะคะ นี่ค่ะ ให้ 1 ตัวเดียว 1 มาจับคู่ 12 ตรงๆ ข้างบน นอยพิเศษ 1 ฮานอยเนาะ เซียนโคราชก็เข้านะคะ 1 กับ 2 มาด้วยกันเข้า 12 ตรงๆ ข้างบนนอยพิเศษนะคะ เซียนอุดร 1 กับ 5 ก็เข้าที่ 12 ตัวเน้นตรงๆ เหมือนกันเนาะ ตรงกันทั้งสามสำนักเข้าหมดเลยเนาะ ของพี่พหัสเข้าฮานอยปกติเนาะ 79 ให้มา 97 เลขออก 79 ข้างล่างนะคะ ส่วนสุดใจพารวย 7 กับ 1 มาทั้งสองตัว จับคู่เข้า 79 97 79 ตรงๆ ตัวเน้นเนาะ นี่ค่ะ ให้ 79 ก็ออก 79 ข้างล่างนอยปกตินะคะ พ่อเกลียง 6 7 8 มาที่ 7 จับคู่เข้าชุดรอง 49 นะคะ 49 ฮานอย VIP นั่นเอง ของพี่พหัสก็มี 49 บ่ ตาลายละ บ่มีเนาะ 93 ส่วนแม่ลิ้วพารวยก็เข้าเนาะ ให้ 7 กับ 5 มาที่ 7 จับคู่เข้าที่ 79 นั่นเอง ของตาปากน้ำโพ 8 กับ 1 มาที่ 1 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ เขาฝากมาเมื่อวานวิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยเลยเนาะ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ 79 ล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆ นะคะ นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพเข้า 2 ฮานอยวิ่งรูดเนาะ พิเศษกับปกติ จับคู่เข้าฮานอยปกติ 79 ล่างตรงๆ เหมือนกันเนาะ นี่ให้ 88 กับ 89 เลขออก 99 เนาะ เกือบเด้งบนเด้งล่างนะคะ FC อ่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางวันนี้กันเลย ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษวิ่งรูด 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัว 24 27 54 57 3 ตัวบน 257 กับ 524 ส่วนฮานอยปกติให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 0 กับ 1 ชุด 2 ตัว 08 09 18 กับ 19 3 ตัวบน 019 กับ 108 ส่วนฮานอย VIP วิ่งรูด 7 กับ 0 บนล่าง ชุด 2 ตัว 78 71 08 01 3 ตัวบน 701 กับ 078 นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา เมื่อวาน ตาปากน้ำโพก็ทำผลงานวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย จับคู่เข้า 1 ฮานอยเนาะ ก็คือ 79 ล่างนอยปกติเข้าตรงๆ วันนี้ตาให้มาใหม่แล้ว ฮานอยพิเศษวิ่งรูดเด่น 2 กับ 5 ฮานอยปกติวิ่งรูดเด่น 0 กับ 1 ฮานอย VIP วิ่งรูดเด่น 7 กับ 0 นะคะ ไปต่อฮานอยแยกของเขาฝากมา วันนี้นอยพิเศษรูด 6 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัว 64 65 74 75 3 ตัวบน 675 กับ 764 ฮานอยปกติให้วิ่งรูด 5 กับ 8 บนล่าง ชุด 2 ตัว 52 55 82 85 3 ตัวบน 855 กับ 852 ส่วนฮานอย VIP ให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 กับ 8 บนล่าง ชุด 2 ตัว 70 71 80 81 3 ตัวบน 781 กับ 870 นะคะ เมื่อวานนะคะ ของเขาฝากมา วิ่งรูดเข้าทั้ง 3 ฮานอยพิเศษปกติ VIP มาหมด ส่วนตัวจับคู่เข้าฮานอยปกตินะคะ 79 เข้าที่ล่างตรงๆ ส่วนวันนี้ของเขาฝากมาเนาะ ฮานอยพิเศษวิ่งรูดเด่น 6 กับ 7 บนล่าง ฮานอยปกติวิ่งรูดเด่นที่ 5 กับ 8 บนล่าง และฮานอย VIP วิ่งรูดเด่นที่ 7 กับ 8 บนล่างนั่นเองนะคะ แคปหน้าจอได้เลยจ้า ฮานอยแยกของเขาฝากมา แล้วก็ตาปากน้ำโพวันนี้นะคะ แคปหน้าจอได้เลยจ้า อ่ะ โอเค ได้หรือยังคะ ไปต่อกันที่ฮานอยรวมตาปากน้ำโพ วันนี้ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้มา วิ่งรูดบนล่างเด่น 5 กับ 8 ชุด 2 ตัวมี 52 54 55 57 80 82 85 และ 87 นะคะ เหมือนเดิมเนาะ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานวิ่งรูดเด่นที่ 8 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดมา 1 ตัวมา 1 ฮานอยพิเศษ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 5 กับ 8 บนล่าง ชุด 2 ตัว 52 54 55 57 80 82 85 และ 87 นะคะ ไปต่อที่ของใครเอ่ย พ่อเกลี้ยง วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 3 ตัวมา 2 3 4 ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 25 26 27 35 36 37 ส่วนชุดกัน 45 กับ 47 นะคะ เมื่อวานของพ่อเกลี้ยงวิ่งรูดมาที่ 7 1 ตัวนะคะ ตัวเด่น 3 ตัวมา 1 ตัว ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดรอง 1 ฮานอยเนาะ มาที่ 49 ข้างล่างฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ วันนี้เลยให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 3 4 ชุดเน้น 2 ตัว 25 26 27 35 36 37 ชุดกัน 45 กับ 47 นะคะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอฮานอยรวมของตาปากน้ำโพแล้วก็พ่อเกลี้ยงนะคะ อ่ะ ไปต่อของใครเอ่ย น้องเพชรนำโชค วันนี้วิ่งรูดฮานอยรวมเด่นที่ 2 กับรอง 7 เนาะ ชุดเน้นก็จะเป็น 22 28 20 72 ชุดรอง 78 70 กัน 51 3 ตัวบน 220 กับ 577 นะคะ ของน้องเพชรนำโชค เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปให้เนาะ ก็แล้วก็บ่ได้เขียนไว้พร้อม มื้อนี้ให้มาใหม่แล้ว เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่น 2 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 22 28 20 72 ชุดรอง 78 70 แล้วก็กันที่ 51 ให้เม็ดเดียวเนาะ กันหนึ่งคู่ 3 ตัวบนมี 220 กับ 577 นั่นเองนะคะ มาต่อของสุดใจพารวย วันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 31 38 39 ชุดรอง 71 78 และ 79 วันนี้บ่มีชุด 3 ตัวเลยนะคะ ให้มาแค่ชุด 2 ตัวนะคะ เมื่อวานก็เข้าเนาะ วิ่งรูดมาทั้ง 2 ตัว จับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยก็คือ 79 ตรงๆ มาล่างนอยปกตินั่นเอง สำหรับวันนี้แล้ว สุดใจพารวยให้มาใหม่วิ่งรูดเด่น 3 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 31 38 39 ชุดรอง 71 78 และ 79 นะคะ อ่ะ ฝาก FC ทั้งช่องแอดไลน์นะคะ ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มร่วมกับสุดใจพารวยนะคะ แอดไลน์ไปเบอร์นี้เลยเด้อ 0828049668 นะคะ เนาะ ฝากด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสุดใจพารวยนะคะ FC ทักไปเลยเนาะ เบอร์ 0828049668 เข้ากลุ่มฟรีนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเลย เบอร์โทรนะคะ มาแคปหน้าจอเอาแนวทางของน้องเพชรนำโชคแล้วก็สุดใจพารวยกันเลยจ้า แม่น้องคำแพงก็ช่วยไปหมดทุกคนนะคะ ทุกคนบ่ว่าจะอาจารย์ใดสำนักใดเนาะที่ขอให้ซอยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แม่น้องคำแพงก็ซอยได้เท่าที่แม่น้องคำแพงเฮ็ดได้นะคะ ถ้าอันใดเฮ็ดบ่ได้แม่น้องคำแพงก็จะขอเนาะ อย่าว่ากันเด้อนะคะ เพราะว่ามีหลายอาจารย์หลายเซียนหลายสำนักเนาะค่ะ ถ้าแม่น้องคำแพงเฮ็ดบ่ถูกใจบ่ทั่วบ่ถึง ก็ขอโทษขออภัยนำนะคะ ไปต่อกันค่ะ แม่ลิ้วพารวย วันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่ 6 กับ 2 ชุดเน้น 2 ตัว 52 62 60 63 แล้วก็ 68 ชุดรอง 69 56 58 และ 23 นะคะ ส่วนเมื่อวานของแม่ลิ้วก็เข้าเนาะ วิ่งรูดมาตัว มา 7 นะคะ 1 ตัว ส่วนจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยก็คือ 79 ข้างล่างฮานอยปกติเข้าตรงๆ วันนี้ของแม่ลิ้วให้มาใหม่เป็นวิ่งรูด 6 กับ 2 บนล่าง ชุดเน้น 2 ตัว 52 60 62 63 และ 68 ชุดกัน 69 56 58 และ 23 ส่วนฮานอยของหมอดูเลขเด็ดวันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นแจ้งให้ทราบแล้วในคลิปลาวพัฒนาไปแล้วเนาะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 3 รอง 9 ค่ะ วันนี้จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 31 34 ชุดรอง 91 กับ 94 นั่นเองค่ะ เมื่อวานเนาะของพี่พหัสก็เข้า 1 ฮานอย 97 เลขออก 79 ล่างฮานอยปกติเข้า 1 ฮานอยนะคะ สำหรับวันนี้แล้วให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 9 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 31 34 ชุดรอง 91 กับ 94 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ได้แล้วไปต่อกันนะคะ เซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 83 84 ชุดรอง 93 กับ 94 นะคะ เมื่อวานของเซียนอุดรก็เข้า 12 ตรงๆ ข้างบนนอยพิเศษ 1 ฮานอย วันนี้เซียนอุดรให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 83 กับ 84 ชุดรอง 93 กับ 94 นะคะ เมื่อวานเข้าชุดเน้นเนาะ มาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลย ส่วนของเซียนโคราชให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 3 รอง 4 นะคะ วันนี้จับคู่ชุดเน้น 31 38 แล้วก็ 39 ส่วนชุดรอง 41 48 และ 49 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ เมื่อวานเซียนโคราชก็ให้เข้าเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว มาทั้ง 1 กับ 2 จับคู่เข้าชุดเน้นวงกลม 12 เลขออก 12 ข้างบนนอยพิเศษ 1 ฮานอยเหมือนกัน จับคู่เข้าชุดวันนี้ค่ะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 3 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 31 38 39 ชุดรอง 41 48 และ 49 นะคะ แคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรแล้วก็เซียนโคราชนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันนะคะ ยังอีกหนึ่งสำนักด้วยกันเนาะ ของอาจารย์ไสวตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าอาจารย์ไสวติดงานนะคะ ช่วงนี้ออกงานบ่อย เพราะว่าช่วงปีใหม่นะคะ ไปเล่นดนตรีเนาะ เพิ่นก็อาจจะเหนื่อยจะเพลียกะให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ เฮ็ดงานแหน่ สิมาคิดคำนวณสูตรให้เฮาแหน่กะย้านจะบ่เข้านะคะ ให้เพิ่นพักผ่อนเต็มที่นะคะ แล้วก็สนุกกับงานให้เต็มที่นะคะ บ่ต้องเป็นห่วงแม่น้องคำแพงกับเอฟซีทั้งช่องเด้ออาจารย์ ให้อาจารย์สนุกกับงานไปเรื่อยๆ ก่อน วันไหนว่าง ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วค่อยทำสูตรส่งมาให้ลูกให้หลานได้เอาไปเป็นแนวทางกันต่อเด้อค่ะอาจารย์เนาะ คิดถึงคือเก่านะคะ คิดฮอดคือเก่านั่นแหละเนาะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดเด่น 9 เม็ดเดียว จับคู่ 90 91 95 93 กับ 98 นะคะ สี่คู่วันนี้บ่ได้เน้นให้เนาะค่ะ เมื่อวานวิ่งรูดเด่น 1 ตัวเดียว 1 มา จับคู่ตัวเน้นด้วยเนาะ เน้น 12 กับ 13 มา 12 ตรงๆ ข้างบนฮานอยพิเศษ 1 ฮานอย วันนี้เซียนเชียงใหม่ก็ให้ตัวเดียวเหมือนเดิมเนาะค่ะ วิ่งรูดเด่น 9 เม็ดเดียว จับคู่ 2 ตัวบนล่าง 90 91 93 และ 98 วันนี้บ่ได้วงกลมให้ แคปหน้าจอเลยค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนานะคะ วันนี้ผู้ใดที่ติดตามช่องแม่น้องคำแพง แม่น้องคำแพงขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุข สมหวังทุกอย่างทุกประการที่ต้องการนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ จะเดินทางไปเล่นไปเที่ยวปีใหม่ก็ขอให้เดินทางอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย กลับบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หาลูกหาเต้าเนาะค่ะ ขอให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่กันเนาะ มีโชคมีลาภกันไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ แม่น้องคำแพงจะมาสรุปลาวพัฒนาทุกสำนักที่เหลือให้ FC ทั้งช่องอีกครั้งนะคะ ฝากทุกคลิปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ